และคืนนี้ติดตามชมละครคุณผีที่รักต่อนะคะ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้ค่ะ อนุฏฐานะมลาครา บ้านเรือนที่ไม่หมั่นดูแลรักษาย่อมเกิดมลทิน
และปิดท้ายวันนี้นะคะเป็นภาพลูกแพนด้าเกิดใหม่เพศเมียที่ศูนย์อนุรักษ์และช่วยเหลือสัตว์ป่าในเมืองทึงซีอานนะคะเมืองในเมืองซีอานมณฑลช่านซีของจีนนะคะซึ่งมีน้ำหนักเพียงหนึ่งร้อยสี่กรัมค่ะสัตวแพทย์ก็ต้องให้การดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะจนมั่นใจว่าลูกแพนด้าจะรอดชีวิตเราปิดท้ายไปด้วยภาพนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ